สวัสดีพี่น้องชาวไทยนะครับ วันนี้วันที่ 10 ตุลานะครับ วันที่ 10 ตุลาวันนี้ก็จะมา พูดถึง เรื่องราวที่คนไทยควรจะ ตื่นตัว นะฮะ ตื่นตัวตื่นสติตื่นปัญญานะฮะ เพื่อจะไปเป็น คนไทยมหาอำนาจ ซึ่งการเป็นคนไทยมหาอำนาจนั้น คือคนไทยตัวจริงนั่นเอง ทุกวันนี้เราเป็นคนไทยตัวปลอม เพราะ คณะราษฎร ซึ่งเป็นสายผิดหลักวิชานะครับ ได้สร้างประเทศไทย เป็นประเทศไทย ตัวปลอมโดยสร้างเงาประชาธิปไตยขึ้นมาเพราะคณะราษฎรสร้างประชาธิปไตยไม่สำเร็จและทำไม่เป็นเพราะไม่มีหลักวิชาที่ถูกนั่นเอง ทีนี้เมื่อผมพูดถึงหลักวิชาในคลิปของผมเนี่ยพูดบ่อยๆ หลายท่านก็จะหมั่นไส้นะครับ ว่าผมเนี่ยมัน เป็นพวกขวางโลกหรืออะไรเงี้ยซึ่งเขากำลังจะ ต่อสู้รัฐบาลกันอยู่เนี่ยนะครับ อยู่ก็มาบอกว่าสายเนี่ยผิดหลักวิชา นะสายคณะราษฎรสายคณะธรรมศาสตร์ แล้วก็ สายจุฬาที่รับลูกคณะธรรมศาสตร์อีกที นะเป็นสายที่ผิด พาประเทศ ติดกับดัก หาทางออกไม่ได้เงี้ย ลูกศิษย์ลูกหาก็มีอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองสื่อก็เต็มบ้านเต็มเมืองเพราะฉะนั้นก็จะต้อง ไม่พอใจแล้วก็ไม่เสนอข่าวผมนะครับเป็นแบบนี้ เหตุที่ไปบอกว่าเขาผิดหลักวิชาเนี่ย ผมก็จะแจ้งให้ทราบนะแจ้งให้ทราบว่าในสิ่งที่ผมพูดเนี่ย ไม่ใช่ผมเป็นคนคิด นะไม่ใช่ผมเป็นคนคิด หลักวิชาเขามีอยู่แล้วเพียงแต่ว่า หลักวิชาที่ถูกเนี่ยไม่ได้ถูกเปิดเผย อย่างจริงจังให้ประชาชนได้รู้ได้เห็น เพราะถูกทำให้สลบมาถึงตั้งแต่รัชกาลที่7อ่ะ จนกระทั่งถึงบัดเนี้ยเป็นเวลา88 ปีอ่ะ สายหลักวิชาที่ถูกไม่ได้เปิดเผยตัวอย่างจริงจังสักที เพราะฉะนั้นผมก็เลย มาเปิดเผยตัวอย่างจริงจังเลยอย่างจริงจังเลยชนิดว่าประกาศเลย ว่าสายไหนผิดสายไหนถูกแบบเนี้ย นะเพื่อประชาชนจะได้เห็นชัดเจน ไม่งั้นมันคลุมเครือมองกันไม่เห็นมองกันไม่ออกแยกกันไม่เป็น มันทำให้คนไทยทั้งประเทศจึงกลายเป็นประชาชนชาวไทยที่ เป็นผู้มึนงงสงสัยแยกถูกแยกผิดกันไม่เป็นจนถึงทุกวันนี้ก็ยังแยกถูกแยกผิดกันไม่เป็น นั่นแหละเพราะมันไม่มีสายหลักวิชาที่ถูกมาเป็น แกนนำมาเป็นหลักเป็นมาตรฐานให้ยึดว่าอันนี้ถูกนะอันนั้นผิดนะเพราะมันแยกไม่ได้ไม่มีของถูกไงเพราะมันผิดไปทั้งประเทศเนี่ย ก็คณะราษฎร มันปกครองประเทศกันมานะฮะมาตลอดแถมสร้างมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ขึ้นมาอีก เพราะนั้นสิ่งที่ผิดก็เลยสืบทอดกันมาไม่ต่างกับต้นไม้พิษแต่ต้นนี้ไม่มีพิษ นะครับ มันก็เป็นอย่างที่ประเทศไทยเป็นอยู่ขณะนี้จึงพาทำให้ประเทศไทยวนไม่รู้จบ ออกจากวงจรอุบาทไม่ได้ต่อให้เขียนรัฐธรรมนูญ100 ฉบับมันก็ไม่ออก นะ ถ้ามันทำถูกต้อง เป็นประเทศที่ทำถูกต้องทำหลักวิชาถูกต้องนะหรือคณะราษฎรทำถูกทำเป็นน่ะ มันจะมีรัฐธรรมนูญฉบับเดียวจำไว้นี่คือหลักวิชาที่ถูก ท่านเถียงไม่ได้เลย สิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมพูดตามหลักวิชาท่านไม่ต้องมาเถียงผมถ้าจะเถียงไปเถียงพระอาทิตย์ เพราะหลักวิชาที่ผมพูดเนี่ยไม่ต่างกับเส้นทางพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ขึ้นที่ตะวันออก ต้องลงที่ตะวันตกใช่ไหมครับ แต่คณะราษฎรพระอาทิตย์ขึ้นตะวันออกจะต้องไปลงทิศใต้นี่คือคณะราษฎรผมเปรียบเทียบให้นี้เพื่อจะเข้าใจง่ายๆ นะครับ แล้วก็เชื่อกันแบบนี้มาตลอดเลยแล้วถ้าไม่ลงทิศใต้ก็ไปป่วนมันต้องลงทิศใต้ นะมันก็เลย เป็นเงาขึ้นมาสร้างเงาขึ้นมาว่าเป็นตัวจริงนะถูกต้องแล้วทิศใต้นี่ถูกต้อง นะแต่พอจริงๆอ้าวไม่เห็นมันไปลงทาง ตกที เอ้ยไม่เห็นมันลงทางใต้ทีมันไปลงทางตกที ก็คือประชาชนไม่เห็นไม่ได้ผลประโยชน์อะไรเลยไม่เห็นเป็นประชาธิปไตยแทนที่ประชาชนจะได้ประโยชน์แทนที่ประชาชนเป็นใหญ่ประเทศที่มีความมั่งคั่งแทนที่ประชาชนจะเจริญมั่งคั่งร่ำรวยทำไมมันจนยิ่งขึ้นอ่ะแล้ว ทุกอย่างมันย้อนแย้งมันผิดหมด มันบ่งชี้เลยว่ามันผิดเดินทางมาผิด ก็ยังจะเดินซ้ำกันอีก นั่นแหละ ก็ยังจะให้พระอาทิตย์ลงทิศใต้กันอีกอ่ะก็คือคณะราษฎรนั่นเอง สายคณะราษฎรนั่นแหละจึงผิดกันตั้งแต่สายคณะราษฎรธรรมศาสตร์จุฬามารับลูกก็ผิด หมดกันทั้งประเทศ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่และดำรงอยู่ในประเทศไทย แล้วมันควรจะจบยุคสมัยได้แล้วดังนั้นสายที่ถูกหลักวิชาจึงต้องมาประกาศเปิดตัวนี่แหละครับว่าเป็นสายถูกหลักวิชาท่านมีหลักวิชาที่ถูกแล้วท่านจะได้แยกถูกแยกผิดเป็นคราวนี้ ประเทศไทยตัวจริงจะได้เกิดไงผมจึงต้อง มาเปิดตัวมาแสดงตัวแสดงตนเป็นสายถูกหลักวิชา ส่วนท่านที่ ถูกว่าเป็นสายผิดหลักวิชาน่ะ ท่านก็ต้องเปิดใจฟังซะบ้างรู้จักฟังซะบ้าง แล้วสื่อทั้งหลายอ่ะก็ควรให้ความยุติธรรมบ้างและอยากที่ท่านเสนอข่าวสายผิดหลักวิชาของคณะราษฎรของธรรมศาสตร์ ของจุฬา ของอาจารย์เหล่านี้มาตลอด นะฮะ คราวนี้เสนออีกด้านหนึ่งสิครับด้านถูกหลักวิชาให้มันเท่าเทียมกัน ให้มันเท่าเทียมกันได้ไหมเอาไม่ต้องถึง 100% เอาแค่ 50% ก็ได้งานผมเนี่ยเสนอให้ชาวบ้านได้รู้บ้าง เขาจะได้รู้ว่าอ๋อไอ้สายถูกหลักวิชาเนี่ยเป็นแบบนี้ไอ้สายผิดหลักวิชาเป็นนี้มันจะได้เห็นพระอาทิตย์ ขึ้นที่ตะวันออกลงที่ตะวันตกไม่ใช่มืดครึ้มกันอย่างเนี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยท้องฟ้ามืดครึ้มหมดเลย วันนี้มีละอองหมดวันที่10ทุกคนก็รู้ว่าท้องฟ้ามืดครึ้มหมดมองไม่เห็นเลยพระอาทิตย์มันขึ้น ตรงไหนลงตกไหนไม่เห็นรู้แต่มืดกับสว่าง ก็เหมือนประเทศไทยอ่ะ ไม่รู้เลยเป็นไหนเป็นอะไรอย่างเงี้ย เอาละ เมื่อผมเกริ่นมาให้ทราบอย่างนี้แล้วเนี่ยประชาชนชาวไทยก็ต้อง ตั้งสติกัน ตั้งอกตั้งใจ นะต้องตั้งใจเข้าเรียนรู้ใหม่เรียนหลักวิชาที่ถูกกันใหม่ได้แล้วนะครับสื่อก็ควรจะนำเสนอทีนี้สื่อเนี่ย นะฮะผมได้ให้ ทุนกับสื่อไว้แล้วนะครับคือในงานของผมเนี่ยประชาชนจะได้ทุนสำรองคนละ10ล้านบาท ไอ้10ล้านบาทท่านอย่ามาสงสัยมันจะได้ไม่ได้อย่างไร เข้าใจ concept ไปก่อนนะฮะไอ้ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวมีอย่างอื่นมาทดแทนเอาเรียกว่าได้คนละ10ล้านบาทแล้วกันนะฮะไอ้10ล้านบาทเนี่ย สื่อได้ด้วยสื่อก็มีเพราะว่าเงิน10ล้านบาทเนี่ย จะถูกหักไป 10% ถูกหักไป 10% นะฮะ เพื่อ เป็นค่าลิขสิทธิ์เป็นค่าคิดออกแบบที่ผมออกแบบนี่แหละ พูดง่ายผมเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ในการสร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจ ด้วยการมีระบบระบอบการปกครองแบบใหม่ที่ดีกว่าระบบประชาธิปไตยนะครับ แล้วมันเป็นระบบระบอบที่เหมาะกับโลกยุค AI แล้วมันเป็นอัตลักษณ์ตัวตนของประเทศไทยที่แท้จริงที่ต้องใช้ระบบระบอบใหม่ที่ผมออกแบบนี้แหละครับ นะฮะเมื่อออกแบบแล้วก็เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แล้ว มันก็ต้อง ได้เปอร์เซ็นต์ดีครับ เปอร์เซ็นต์ผมไม่ได้คิดมาก ไม่ได้เอา 25% คิดแค่ 10% นั่นเอง ถามว่า 10% ผมเอาไปไหน ผมเอา 10% คือจริงๆคิด 11% 10% นั้นน่ะเอาไป มอบให้กับ ขบวนการกู้ชาติซึ่งจะต้องปฏิวัติประเทศไทย10เรื่อง ไอ้ 10% เนี่ยประชาชนคนไหนอยากจะร่วมปฏิวัติประเทศไทย10เรื่องนี่ก็เข้ามาสิครับเข้ามาใช้เงินนี้มาเอาเงินนี้เงินที่ผมตั้งไว้ให้แล้ว 10% นี้ก็คือ1ล้านนะ 1ล้านมี50ล้านคน นะครับ1ล้านมี50ล้านคน ผมเอาคิดไปเลยคิดตัวเลขไปเลยก็คือได้ ไป5ล้านล้านบาท นะสื่อก็จะได้ไป5ล้านล้านบาท ทุกๆการปฏิวัติ มันมี10ปฏิวัติแต่ละปฏิวัติได้ไป5ล้านล้านบาทนะครับ5ล้านล้านบาทนี่แหละครับ สื่อนะฮะสื่อใดเกิดปัญญา สื่อใด เกิดปัญญานะฮะเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตย ยินดีที่จะพาประเทศไทยไปเป็นชาติปกครองใหม่ด้วยระบอบธรรมาธิปไตย ของพระพุทธเจ้านะฮะ แล้วก็เข้ามาร่วมเลย แล้วเงิน5ล้านล้านบาทเนี่ยมันรอท่านอยู่ ท่านจะเข้าไปบริหารเงินนี้ ไอ้เงิน 10% เนี่ยไม่ใช่เงินผมเอามาใช้คนเดียว ผมคิดก็จริงออกแบบก็จริง แต่ผมไม่ได้ใช้ 10% นั้น 10% ผมเอามาให้ประชาชน ผมไม่ได้ไปใช้ของผมคนเดียว ผมเอามาให้ประชาชนนะฮะ คิดก็คิดถูกด้วยค่าลิขสิทธิ์แค่ 10% นี้ก็ถูกแล้วนะ แล้วได้มาแล้ว 10% เอาไปให้ประชาชน 10% นะส่วนผมใช้ 1% ดังนั้นผมคิดจริงๆอ่ะเบ็ดเสร็จ 11% บวกกับอีก 4,000 เป็นค่าสมัคร นะนี่คือภาพจริง นะฮะ10ล้านบาทของท่านน่ะ จะถูกหักไป 10% ก็คือ1ล้าน บวกอีก เอา11 ล้าน ไอ้1,100,000กับอีก 4,000 นั่นแหละนะ 4,000 ถ้าท่านไม่มีท่านก็ติ๊กไม่มีคนมีเงินเขาจะมาออกให้ก่อนแต่เมื่อท่านได้10 ล้านท่านก็ต้องจ่ายไป 8,000 เขาก็เข้าลงทุนแล้วได้2 เท่า มันจึงจะมีคนมาออกเงินให้ก่อนให้ท่านก่อน 4,000 ไง ใครไม่มีเงินอ่ะบอกไว้เลยติ๊กไว้เลย 4,000 มีคนออกให้ก่อนนะครับเป็นแบบนั้น ดังนั้น ท่านก็จะจ่ายไปแค่1,108,000 1,108,000นั่นแหละเมื่อได้มา10 ล้านจ่ายไป1,108,000มันสมควรต้องจ่ายนะครับเอาสมควรต้องจ่ายเอาละ คราวนี้มาดูว่าเมื่อเงินจ่ายไปแล้วเนี่ยสื่อได้ไปตั้ง5 ล้านล้านบาท ใครสื่อไหน อยากจะ มาเป็นสื่อหลักของประเทศชาติก็มาสมัครเลยมาเป็นเลยมาเป็นสื่อที่นี่เลย กระจายข่าวเลยสร้างสถานีข่าวใหม่เป็นสถานีข่าวหลักเลยของประเทศไทยนะครับ แล้วท่านก็มาร่วมกันแล้วก็สื่อใครที่เป็นลูกน้องลูกกระจอกใครที่มันรู้สึกต่ำต้อยใครรู้สึกว่า ออกมาเลยลูกน้องกันทั้งหลายออกมาเลยฮะ ออกมาเลยมารวมตัวกันใหม่ บอกผมแจ้งไปยัง นักข่าว หรือพิธีกรหรือใครกันแล้วแต่นะ ที่ทำงานสื่อออกมาเลยฮะท่านเป็นตัวเล็กตัวน้อยออกมาเลยมาเรียนรู้ใหม่ที่นี่ มาทำเป็นสื่อหลักของชาติเลย นะปล่อยพวก สื่อไดโนเสาร์เต่าล้านปี สายธรรมศาสตร์ ให้งมโคงกันต่อไปนะฮะท่านเป็นคนรุ่นใหม่มาที่นี่เลยนะครับเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเผื่อว่าสื่อรุ่นเก่าเกิดปัญญาแล้วก็มาได้ แต่เพียงแต่ว่าใครจะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยแค่นั้นเองอะ เมื่อเป็นแล้วก็ติดธงนะครับในรายการของท่านติดไปเลยธงธรรมาธิปไตยประกาศชัดแจ้งเลยว่า คือธงใครติดนั้นหมายว่าประเทศไทยปฏิวัติไปเรียบร้อยแล้วโดยไม่ต้องไปเสียเลือดเนื้อ ปฏิวัติด้วยปัญญาเพราะว่าการกู้ชาติพระเจ้าตากสองนี้กู้ทางปัญญาไม่ต้องใช้มีดดมมีดาบฟาดฟันกันไม่ต้อง เพราะ พระเจ้าตากหนึ่งทำประเทศแข็งแกร่งแข็งแรงอยู่แล้วเพียงแต่ว่าภายในประเทศเนี่ย ตัวประเทศตัวประชาชนมันเป็นทาสมันเป็นทาสทางความคิดอยู่เพราะนั้นก็ต้องปฏิวัติทางความคิดก็ต้องให้เกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยนั่นเองนะครับ ข้างๆมีแข่งกีฬากันอยู่ เสียงอาจจะแข่งกันอยู่ เอาละทีนี้ เมื่อผมมาประกาศตรงนี้ให้เห็นเม็ดเงินกันตรงนี้ให้สื่อรู้อย่างนี้สื่อช่วยกระจายขายข่าวครับเพราะผมต้องการที่จะ ส่งข่าวไปอย่างรวดเร็วในประชาชนเพราะว่าพูดวันที่10 ตุลาเนี่ยผมต้องการตามหมายกำหนดการผมต้องการวันที่24ก็เหลืออีก14 วันอีก2 อาทิตย์อ่ะ ที่รัฐบาลตู่จะต้องลงอ่ะนะจบมันกระชั้นชิด ถามว่ามันจะเกิดขึ้นได้ยังไงอย่างไร ผมเชื่อในทฤษฎี โค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งอ่ะเวลาเลือกตั้งมันโค้งสุดท้ายมันพลิกกันทั้งนั้นอ่ะ ไอ้ที่ว่าม้ามืดมาจากไหนไม่รู้อยู่ๆได้เลยเหมือนกัน ผมก็เชื่อในทฤษฎีโค้งสุดท้ายที่จะมีม้ามืด และผมขอเป็นม้ามืดในการปฏิวัติประเทศไทยครั้งนี้นะครับมาเป็นม้ามืดโดยสื่อนั่นแหละครับ สื่อเมื่อเห็นเม็ดเงินข้างหน้านี้แล้วเนี่ย มาเลยสื่อเล็กสื่อน้อยมาเลยนะครับมารวมตัวกันใหม่ นะ มารวมตัวกันใหม่เลยที่นี่นะครับมารวมตัวใหม่เปิดสำนักงานกันใหม่เลยนะครับ เมื่อสื่อได้เห็นนะวันที่10กว่าจะออก กว่าจะ อัปโหลด ก็คือวันที่11ว่าผมจะไปติดต่อสื่อคุยกับสื่อรู้เรื่องมันก็คงเสียเวลาไป 2-3 วัน นะ2 ที่ 3 4ก็14พอดีอ่ะหลัง14เหลืออีก10วัน เหลืออีก10วันเนี่ย ประชาชนจะส่งเสียง มา40ล้านเสียงไหมก็อยู่ที่สื่อนำเสนอ วิธีนำเสนอของสื่อถ้าจะอยากได้ถ้าจะทำให้ถ้าจริงใจนะจริงใจที่จะ สร้างประเทศไทยใหม่พาออกจากวงจรอุบาทเนี่ย นะแบบฉับพลันรวดเร็วตามสูตรที่ผมจะให้เนี่ยนะคือว่า สื่อต้องทำ สร้างสถานะ หรือสภาวะ เหมือนกับเป็นโรคระบาด เวลาโรคระบาดเห็นไหม เราทำกันปั๊บปั๊บทำกันทั้งประเทศเลยอ่ะ แห่กับบ้านทั้งประเทศหรืออะไรก็ได้เมื่อเกิดโรคระบาด ท่านมีหน้าที่ปฏิบัติอย่างเดียว เหมือนกันผมก็จะให้เป็นโรคระบาดเหมือนกัน เพราะว่า ประเทศไทยมันก็ป่วยเหมือนกันตัวประเทศมันป่วยเพราะมันติดเชื้อไวรัสเผด็จการ ติดเชื้อไวรัสเผด็จการมาถึง88ปี นะ88ปี คราวนี้ผม เอาคิดว่าเป็นวัคซีนก็ได้หรือจะคิดเป็นโรคระบาดใหม่ก็ได้นะเอาไปเรียกโรคระบาดแล้วกันมันจะได้ ตื่นตัวกัน โรคระบาดแต่ระบาดทางดี คือเป็นโรคระบาดเพื่อที่จะไปฆ่าไอ้ไวรัสเผด็จการนะเป็นโรคระบาดชนิดใหม่ที่ไปฆ่าเผด็จการ มันก็คือวัคซีนนะ จะเรียกอะไรเรียกวัคซีนไหมเรียกเป็นโรคระบาดไหมเพราะวัคซีนมันก็เอาไอ้เชื้อของเดิมมันนั่นแหละมาไปฆ่ามันฆ่ากันเองอ่ะเหมือนกัน นะ อยากให้คิดเป็นโรคระบาดมันดูน่า ต้องร่วมมือต้องร่วมมือแต่ถ้าบอกเป็นวัคซีนแล้วมันคนไม่ค่อย สนใจเพราะฉะนั้น สื่อก็ต้องบอกว่าเป็น โรคระบาดพันธุ์ใหม่แล้วกันเป็นโรคระบาดที่เรียกว่าโรค ไทยมหาอำนาจ โรคระบาดที่ชื่อว่าโรค ประชาชนไทยมหาอำนาจก็ได้เป็นโรคระบาดประชาชนไทยมหาอำนาจคือประชาชนนี่ กระหายอำนาจอยากจะปกครองตนเอง นี่คือโรคระบาดแบบใหม่ ขอให้สื่อแนะนำบอกประชาชนอย่างนี้เกิดโรคระบาดใหม่ที่ประชาชนทั้งประเทศ กระหายเลย ที่จะระบาดในโรคนี้คืออยากจะมาปกครองตนเองแถมได้ทุนคนละ10 ล้านบาทอย่างเงี้ยช่วยกระพือหน่อยสื่อทั้งหลายกระพือข่าวเนี่ย ภายใน10 วันในประชาชน ทีนี้ภายใน10 วันมันจะมาได้ก็แบ่งเป็น2ส่วนใช่ไหม5 วันแรก5 วันแรกนะฮะ ท่านนำคลิปผมเนี่ยเปิดไปเลย เหมือนที่ผมจะเปิดไปเป็นสตรีมมิ่งอ่ะ เปิดไปเลยสื่อไม่ต้องมาทำงานไม่ต้องมาทำงานหนัก หยุดมันสักครึ่งนึง เปิดสตรีมของผมเนี่ย ไหลไปทุกคนจะได้ดู ท่านไม่ต้องทำข่าวแล้วเปิดได้เนี่ยให้ทุกคนนั่งดูคลิปผมเนี่ยนั่งดูไปเลยท่านไม่ต้องไปทำข่าวอะไรมากมาย นะครับเสร็จแล้วค่อยมาสรุปมาเสนอข่าวอะไรที่มันเป็น ควรจะรู้ก็ควรจะรู้บ้างอย่างเงี้ย คือเสนอสตรีมมิ่งงานของผมเนี่ยให้ประชาชนได้รู้ได้เห็นเลยแทนที่จะเสนอข่าวไอ้การเมืองทุกวันนี้ไม่ต้องเสนอ อย่างนักศึกษาชุมนุมก็ไม่ต้องเสนอเพราะท่านรู้อยู่แล้วว่าเป็นสายที่ผิด ดูงานผมแล้วจะรู้เลยว่าสายที่ผิดแล้วไม่จำเป็นต้องมาเสนออีกแล้วเสนอมาจนไม่รู้กี่ครั้งประวัติศาสตร์ก็ซ้ำรอยมันเดินอยู่เหมือนเดิมจะไปเสนอทำไม ไม่จำเป็นต้องไปเสนออีกต่อไปแล้วไม่เสนอมันก็ไม่ตายหรอกสำนักข่าวท่านก็ไม่ล่มสลายตายหายไป แต่ไอ้สิ่งที่ประเทศชาติต้องการคือต้องการทางเดินใหม่ ท่านควรนำเสนอสิ่งใหม่อันนี้ไม่ใช่ไปเสนอไอ้ความขัดแย้งที่ นักศึกษาทำกันอยู่ ไม่ต้องไปเสนออีกต่อไปแล้วมันไม่เกิดประโยชน์อันใด นะครับแต่อันนี้ต่างหากเป็นประโยชน์สูงสุดของประเทศที่ต้องการ ในงานที่ผมทำเป็นคลิปเนี่ยครับประชาชนดูแล้วจะได้เข้าใจท่านไม่ต้องไปเหนื่อยทำของทำข่าวหรอกในงานผมมีประเด็นที่ท่านหยิบไปได้พูดได้ทุกเรื่องเป็นข่าวร้อนได้ฮอตได้หมดทุกเรื่องเลย10ปฏิวัติมันมีอยู่ทุกเรื่องให้ทำอยู่ไม่ต้องไปหยิบไอ้ข่าวพวก ของกูเก่า โลกเก่าวิถีกูเก่าคนกูเก่า เลิกได้แล้ว นะสื่อใหม่ก็มาเริ่มใหม่เลยสื่อเก่าก็เลิกได้แล้วของเก่านะครับทิ้งโลก ทิ้งประเทศไทยจุปลอมไปได้แล้วมาเกิดกันใหม่หมด เมื่อจะทำอย่างนี้นะ5 วัน ประชาชนมันเห็นข่าวได้เห็นข่าวไอ้สายหลักทุกวิชาที่ถูกต้องบ้างขอแค่5 วันนั่นเอง เสนอข่าวนี้อย่างเดียวเลยหรือถ้าเอาแบบ extreme เลยก็ได้คือท่านหยุดพักผ่อนเลยพักร้อนไปเลย5 วันสื่อไม่ต้องทำอะไรอะปล่อยเสนอผมอย่างเดียวเนี่ยแค่นี้ทั้งประเทศนะ จะตื่นตัวกันหมดเลยตื่นตัวกันหมด นะโดยอัตโนมัติตื่นตัวกันหมดแล้วเข้าใจแจ่มแจ้งกันเลย มาดูคลิปผมมันจะเข้าใจเป็นโสดาบันธรรมแต่ทั้งประเทศเลย เสร็จแล้วท่านจึงจะมา สรุป วันที่5มาสรุปเอาวันที่สรุปไอ้4 วันเอา4 วันเอาวันที่5มาสรุปแล้วกัน วันสรุปปุ๊บประชาชนเห็นทั้งประเทศเห็นละ คราวนี้ก็ส่งเสียงละไปที่วัดละทุกคนไปที่วัดอย่างแน่นอน ไปใน2-3 วันไปที่วัดไปอัญเชิญระบอบธรรมแต่ของพระพุทธเจ้ามาใช้ แล้วก็ให้ใบแสดงเจตจำนงที่นั่น เมื่อทุกวัดให้ใบแสดงเจตจำนงมาแล้ว แต่ละตำบล วัดก็รับรองแล้วมันมีกี่ใบมันชัดเจนอะเสียงมันมาจริงโดยไม่ต้องอาศัยกกต.เสียงนี่มันมาจริงของจริงเลยวัดก็พระก็ไม่โกหกอยู่แล้วเสียงมาจริงของจริง เมื่อประกาศทั้งตำบลแล้วก็รู้แล้วเสียงมาจริงเท่าไหร่ถ้ามาตั้งแต่30ถึง40 ล้านเสียงเนี่ยก็ไปที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเลย เมื่อไปธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วตามเงื่อนไขที่ผมให้ไว้ธนาคารแห่งประเทศไทยเชื่อมั่นตามที่ผมให้ไว้ว่าทำดีลตกลงกับต่างประเทศแล้วยังไงก็ได้10 ล้านบาทเพราะนั้นธนาคารแห่งประเทศไทยพิมพ์มาก่อนนะ2 ล้านบาทพิมพ์มาก่อนเพื่อเงินนี้วิ่งเข้าบัญชีประชาชน เพราะนั้นมันจะเข้าบัญชีประชาชน เมื่อไหร่ที่มาถึง40 ล้านบาท เงิน2 ล้านบาทก็จะวิ่งเข้าบัญชีประชาชนเป็นแบบเนี้ย แค่นี้สื่อเสนอข่าวอย่างนี้ให้ไม่ได้เลยครับ นะประชาชนเมื่อประชาชนเข้าใจแล้วประชาชนก็จะส่งมา40ล้านเสียงกันอย่างกวีกวาดเลยไอ้ทีพีเอา5ล้าน5บาทให้ 5,000 บาทโอ้โหแห่ไปตี 4ตี 5ไปรอที่ ยังทำก็ได้เลยตอนที่รัฐบาลแจกเงิน 5,000 อ่ะทำไมแห่กันทั้งประเทศอันนั้นก็เหมือนกัน หนีเชื้อโรคแล้วไปรอรับคนละ5บาทไม่ได้ร้องให้ฟูมฟายกันที่ผมให้10ล้านบาทนะครับ แล้วงวดแรกมาก่อน2ล้านบาท แต่ต้องส่งเสียง40ล้านเสียงมาก่อนนะครับการส่งเสียง40ล้านเสียงคือการ ตื่นตูม เหมือนเป็นโรคระบาดแล้วก็ต้องทำระบาดนั้นช้าไม่ได้ต้องทำเลยก็เหมือนกันท่านก็ต้องส่งเสียงมาเลยนะ40ล้านเสียงก็ทำเดี๋ยวนี้ดูข่าวนั่งดูคลิป เป็นโรคระบาดชนิดใหม่ที่ว่าประชาชนกระหายอยากจะได้10ล้านบาทและอยากได้อำนาจในการปกครองประเทศด้วยตัวของประชาชนเอง แบบนี้ต่างหาก ทำแค่5วันทำไมจะทำไม่ได้สื่อทำได้อยู่แล้วไม่เสนอข่าวใครเลย ท่านไปพักร้อนเลย5วันปล่อยให้ประชาชนเรียนรู้ทางด้านถูกหลักวิชากันบ้าง5วันท่านก็ถือโอกาสพักผ่อนไปเลยไม่ต้องไปทำอะไรหรอกพักมั่ง เสร็จแล้วก็ค่อยมา เสนอมาสรุปแล้วประชาชนก็จะ action เอง แล้วมันก็จะทันวันที่24ตุลาถึงแม้ไม่ทัน ก็ยืดไปได้ที่นี่ยืดให้ถึงวันที่24พฤศจิกา ไม่ควรเกินจากนั้น รัฐบาลตู่ก็จะได้ลงประเทศไทยจะได้เดิน บทบาทใหม่ทีเริ่มต้นกันใหม่ทีหมายกำหนดการมันถูกวางไว้หมดแล้วไปดูในงานผมจะทราบว่าหมายกำหนดการมันถูกวางกำหนดไว้แล้วดังนั้นมันจะต้องไม่ควรเกิน24พฤศจิกา นะฮะก็หวังว่าสื่อคงจะช่วยกระพือ ขอให้สื่อสำนึกไว้ว่ามีเงิน5ล้านล้านบาทรออยู่ ท่านไม่ได้เอาไปใช้5ล้านล้านบาทหรอกเอาไปใช้สัก เอาสัก2ล้านล้านบาท เอา1ล้านล้านบาทก็ได้1ล้านล้านบาทเอาลงไปยังสถานี1ล้านล้านบาทก็ happy กันแล้วทุกสถานี happy แล้วมีเงินตั้ง1ล้านล้านบาทตั้งสถานีข่าวเหลืออีกต่างหาก นะครับ แต่ว่า เงินอีก1ล้านล้านบาทมันต้องไปลงทุนต่างประเทศอ่ะ เพราะนั้นเงิน ท่านจะเป็นข่าวทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ เพราะประเทศไทยจะกระจายไปทั่วโลก ครั้งนี้เป็นมหาอำนาจที่แบบไปทั่วโลกเลย นะเป็นเรื่องใหม่เอาแล้วไปดูรายละเอียดแล้วกันผมพูดมาถึงตรงนี้ก็หวังว่าสื่อคงจะ เกิดแรงบันดาลใจนะครับที่จะ สร้างปล่อยวัคซีน ประชาชนไทยมหาอำนาจนะให้เสมือนกับเป็นโรคระบาดที่มัน บูมไปทั้งบ้านทั้งเมือง คือต้องนั่งดูคลิปผมอะ ปล่อยไปเลย4 หรือ 5 วันปล่อยให้ประชาชนได้ดูคลิปวิดีโอที่ผมทำเนี่ยเขาจะได้เกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยทุกสถานีทำอย่างนี้หมดเลยอะแล้วท่านไปพักร้อนไปพักไปสบายเลย นะปล่อยให้ประชาชนเรียนรู้บ้างนะท่านก็ไปพักนักสื่อทั้งหลายนะครับทุกสถานีข่าวเป็นแบบนี้หมด นะครับพักร้อนเลย5 วัน แล้วค่อยมาสรุปกัน ดูที่ผลที่เป็นยังไงถ้าแบบนี้ดีกว่านะดีกว่าไปรายงานในข่าว สายธรรมศาสตร์จุฬาอะไรเงี้ยถึงแม้ท่านจะเป็นศิษย์เก่าธรรมศาสตร์จุฬาก็ควรให้ความยุติธรรม กับสายถูกหลักวิชา รู้จักให้ซะบ้างนะครับหลังจากที่ป้อนแต่สิ่งที่ผิดของสายหลักวิชามาเป็นเวลา10 ปี ทำ สิ่งนี้บ้าง ก็ขอขอบคุณ ล่วงหน้าไว้ตรงนี้เลยนะครับ เอาละ ที่เหลือก็ ถ้าเราเสร็จก็ต่อแล้วกัน ตอนนี้ก็มืดค่ำแล้วผมยังเป็นแรงงานอยู่ไม่ได้วิเศษโสมาจากไหนแต่รู้หลักวิชามีหลักวิชาผมเป็นไทยเงียบไม่เคยไปร่วมชุมสีใดๆที่ไม่ไปก็เพราะมันมีหลักวิชาไงมันจะไปทำไม แล้วมันเกิดประโยชน์อะไรมันก็ไม่เกิดประโยชน์มันก็ผิดอยู่นั่นแหละวนก็อยู่งั้นแหละ เอาละจบเท่านี้เพราะว่าพูดมากเดี๋ยวหมั่นไส้ผมอีกต่างหากนะครับ สวัสดีครับ